อ่านี่อ่ะอ่ะ นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับได้ยังหน้ากาก
ยังจ้ะ
อ่าหน้ากากไม่ชุดมามีอาหารมีแมสมีไข่ไก่นะครับโอ้นี่
มีไข่ไก่ด้วยนะครับ ระวังแตกนะครับ
หน้ากากยังศูนย์คนโคราชแล้วเอาเอาหน้ากากไปชุดสองชุดมา เอามา
ท่านหยิบให้ผมเลยไหนก็ได้
อ่าไปไหนก็ได้เลย
ครับได้ครับได้ครับได้ได้
ทองนะ นี่ใบเท่าไหร่ อ่าหนึ่งร้อยแล้วนะอ่านี่ใบเท่าไหร่ อ่าหนึ่งร้อยแล้วนะอ่า สองอ่าวัดดวงเองนะใครถูกต้องมาแบ่งนะ สาม สี่ อ่ะ เอาไปสู้โควิดนะ เราก็ได้จัดโครงการคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดนะครับผมดีใจนะเห็นหลายท่านใส่หน้ากากคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน นะครับเห็นแล้วก็ดีใจนะครับว่าพวกเราได้พยายามป้องกันตัวเองจากภัยโควิดปัจจุบันเนี่ยโควิดเนี่ยเป็นระลอกสามแล้วแล้วก็ระลอกสามมาหนนี้ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสมากนะครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านต้องระวังรักษาเนื้อรักษาตัวนิดนึงนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องใส่แมสนะครับแล้วก็ต้อง ล้างมือบ่อยๆ
ท่าน เลขาธิการพรรควัชรพลโตมรศักดิ์
อันนี้เป็นบ้านซอยบ้านประธาน
เออนี่แค่เอาเอาเอายางนี่มาปูดีเหมือนกันนะ
ไม่ลื่นระวังลื่นเลยครับดูลื่นๆ
พักผ่อนเยอะๆนะแต่ไงช่วงนี้ต้องระวังโควิดนิดนึงนะ
ก็ต้องเวลาน้ำฝนตกน้ำท่วมไหมไม่เหลือ
นะครับผมแนะนำว่าให้ไปฉีด พอฉีดแล้วเนี่ยเราจะมีภูมิคุ้มกัน นะครับเราก็จะป้องกันโรคโควิดได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นนะ ยังมีโอกาสเป็นแต่เป็นแล้วเนี่ยจะไม่รุนแรงเป็นแล้วก็เหมือนเป็นแค่ไข้หวัดบางๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็จะได้สู้กับโควิดได้ไปฉีดนะครับวันนี้ไปลงทะเบียนผมเองก็ฉีดแล้วนะ
ก็ทำหน้าที่แล้วนะครับวันนี้การบูรณาการของทุกภาคส่วนโดยท่านประเสริฐบุญชัยสุขนั้นนะครับจะได้ทำให้กับพี่น้องชาวโคราช
ครับท่านเทวัญ ลิปตพัลลภท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์และขณะนี้
อันไหนอันไหนว่าไหน
ผู้ ป่วยติดเตียงและผู้พิการครับนี่คือน้ำใจนะครับ
มีมีผู้มีมีผู้ป่วยอยู่ไหม
ของคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันครับ
อ๋อครับครับผมฝากด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวแวะเยี่ยมนิดนึงคนไหนเอ่ย
ท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับวันนี้
ไว้ที่เนี่ยอ่ะ